บอกว่าไหนบอกลูกเขยหลานเขยนั่นน่ะ
ผู้ละ
เดี๋ยว
มาเนี่ย ช่องนี้ มา คนนั้นผู้ต่อยมา นั่นมา เดี๋ยวใจเย็นๆ ครบกัน เอื้อนเอาไหม อันนี้แม่น ตามลำดับเด้อ เข้าไป เอา วางไว้
ถวายปัจจัยไทยทานเนาะจ้ะ
ผู้จุ๋มมา
ว่างดีๆ นะลูก อยากเจ้ามีชื่อว่าเดี๋ยวนะ
จับคืน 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 ยกใส่หัว ยกใส่หัว แล้วก็สอง สาม สาม ถวายเลย อันนี้ขอเจ้าภาพถวายเป็น โอ้ย เอาถวายให้แถวไม่ แถวไม่ ถวายไม่ ถวายเจ้าของ คุณเข้าไปวัดเข้าไปนี่ ไปบ่ทันได้ถวาย
จ้า
กองสอง
ถ่ายต่อ ถ่ายต่อ จับถ่าย
ก็บ่ได้เข้ามา บ่ทันได้ถวายเข้าไป
ใจดิ
พอแล้ว แล้ว
แล้ว
ไปถวายครบกันออกไป
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เจ็ดออกไปเบิ่งพร้อมๆ กันเข้าไป
เออ พร้อมกัน
ไปเอายกไปถวายเพิ่น ถวายเพิ่น เอานะ เรียบร้อย เอานี่มาตรวจน้ำ
จักว่าหลวงพ่อ
จักมีใส่กันคัก ถวายแล้วก็บ่มาที่วัด
แล้วเนาะ ครบวัดได้มาก
ไป
มาพี่มา เอา
มา
เดี๋ยว ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ ถ่ายไว้
ตามไปพี่ก็ได้
ไปพุ่นละตาจังบ่ยกไม่ต้องยก
ตา ตาเราไปแล้วบ่ต้องฮ้อง ตาเราไปแล้วบ่ต้องฮ้อง
จ้า
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนัง สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สรงน้ำ เอาทางหน้าสรงน้ำ เป็นแม่ครูจักหน่อย
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนัง สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เตย
สรงน้ำ เอาทางหน้าสรงน้ำ เป็นแม่ครูจักหน่อย เดี๋ยวอันนี้